หลังจากที่ศูนย์ประชาการเหตุการณ์อทุทกภัยจังหวัดนครพนมได้ประกาศให้จังหวัดนครพนมเป็นเขตประสบภัยพิบัติจำนวน12อําำเภอมีน้ำเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมเป็นวงกว้างล่าสุดนายศาสตราพรมรักผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนมพร้อมด้วยนายกิติพงษ์แสงสว่างหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน,น้ำและป,ะปรับปรุงระบบชลประทานพร้อมด้วยทีมงานลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่ประตูระบายน้ำห้วยบางกอตำบลท่าขออำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ซึ่งประตูระบายน้ํานี้มีความสําคัญเนื่องจากเป็นประตูระบายน้ําที่ป้องกันน้ําเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมได้โดยอยู่ห่างแม่น้าโขงเพียง2กิโลเมตรหากเกิดภาวะวิกฤตในกรณีแม่น้าโขงหนุนสูงเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือ,รอนราษฎรก็จะทําการปิดประตูระบายน้ําแล้วสูบน้ําออกล่าสุดชลประทานนาครพนมได้นําเครื่องสูบน้ําระบบไฮโดรโฟลหรือเครื่องสูบน้ําแรงดันสูงมาติดตั้งจํานวน2เครื่อง ขนาดท่อ30นิ้วสามารถสูบน้ำได้วันละ3แสนลูกบาทเมตรจังหวัดนครพนมโดยโครงการเฉปิมทานนครก็เลยขอรับการสนับสนุสนจากกรมชฉปรมทานนำเครื่องสูบน้ำระบบไฮโดรโฟนครับ2เครื่องมาติดตั้งที่ประตูระบายน้ำเพืา่อบาังคอขนาด30นิ้วอัตราการสูบ2ลูกบาทเมตรต่อวิธีวันหนึ่งสูบน้ำได้แสนห้าหมื่นลูกบาทเมตร นะครับสองเครื่องก็สูบน้ําได้3 0 0 0 0นทุกบาทเมตรจะสามารถลดระดับน้ําในลําห้วยบางกอเนี่ยประมาณ30เซนต่ตอวันนะครับซึ่งจะสามารถป้องกันไม่ให้น้ำออล้นตลิง่งท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนรัศดรจนเกิดความเสียหายซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนของจังหวันดคนครพนมนะครับผมส่วนสถานการณ์น้ำในจังหวันดคนครพนมมีอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดกลางและขนาดเล็กทั้งหมดจำนวน20แห่ง ขณะนี้มีการเก็บกักน้ําอยู่ที่ร้อยละ83ของความจุอ่างได้มีการบริหารจัดการน้ํทาทั้งน้ําท่วมและเก็บกักน้ําไว้ใช้ในฤดูแล้งควบคู่กันไปคาดว่าในช่วงหน้าแล้งปีหน้าจะมีปริมาณน้ําเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและน้ําทําการเกษตรอย่างเพียงพอขอให้ประชาชนมีความมั่นใจในการบริหารจัดการของกรมชลประทานอย่างไรก็ตามในพื้นที่จังหวัดนครพนมมีพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยอยู่จํานวนสาําเภอ ได้แก่อำเภอศรสีสงครามอำเภอนาทมและอำเภาธาตุพนมเนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากขอให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ไว้ด้วยที่สำคัญในปี2,567ถึง2,568มีแผนที่จะก่อสร้างประตูระบายน้ำและฝายน้ำล้นเพิ่มเติม,มที่บริเวณอศรสีสงครามเนื่องจากยังไม่มีประตูระบายน้ำอีกอย่างหนึ่งที่จังหวัดนครพนมยังไม่มีประตูระบายน้ำนะครับ กั้นแม่น้ําสงครามซึ่งเป็นแม่น้ําสําคัญนะครับซึ่งจะสามารถช่วยป้องกันน้ําท่วมในเขตอํเาเภอสีสรงขามอำเภอนาทมเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่รุ่มต่ํานะครับกรณีนี้ทางชมานิท้องทีมก็อยากให้รัฐบาลสนับสนุนให้ก่อสร้างประตูระบายน้ําโครงการนี้เพื่อสําหรับบริหารจัดการน้ําซึ่งะจะช่วยป้องกันน้ำโขงหนุนสูง หากโครงการนี้ดําเนินการแล้วเสร็จสามารถช่วยเหลือประชาชนในการทําการเกษตรได้จํานวน20,000ไร่ได้รับผลประโยชน์กว่า5,000ครวัวเรือนมีปริมาณการเก็บกักอยู่ที่3-4ล้านลูกบาทเมตรและเป็นการบริหารจัดการน้ําได้อย่างยั่งยืนต่อไปหากประชาชนเดือดร้อนสามารถติดต่อสายด่วนได้ที่1460ตลอด24ชั่วโมงวิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพอรุณเชิญทองทีมข่าว N b t t บอีสานร,รายงาน